คุณกำลังรับฟัง4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมคำผางพวงทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยบริษัทแห่งระบบภูมิคุ้มกันของโลกนะครับเช่นเคยนะครับที่พบกันผมก็จะนำเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับพร้อมกับเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพนะครับคุณผู้ฟังครับสุขภาพของคนเรานั้นมันจะแตกต่างกันไปเหมือนกับนิสัยของคนเรานี่แหละที่ไม่เหมือนกันนะครับสุขภาพจะดีหรือไม่ดีมันก็จะขึ้นอยู่กับทัศนะของคนคนนั้นว่ามีทัศนะที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแค่ไหนอย่างบางคนนะครับดื่มเหล้ามากก็เพราะว่าไม่มีความเข้าใจว่าการดื่มเหล้านั้นจะทำให้สุขภาพไม่ดีนะครับหรือบางคนรู้ว่าการดื่มเหล้านั้นจะทำให้สุขภาพไม่ดีแต่ด้วยความชอบด้วยความที่ยังไม่เห็นโทษภัยของการดื่มก็เลยต้องดื่มกันไปนะครับส่วนบางคนก็ชอบทานหวานชอบทานเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่ผสมน้ำตาลนะครับอย่างบางคนที่รักษาโรคเบาหวานนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหมอก็มักจะเตือนให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานข้าวแล้วก็น้ำตาลและก็จะมีเหมือนกันนะครับคนที่ไม่ได้สนใจถึงแม้หมอจะบอกหมอจะเตือนก็ไม่ได้ให้ความสนใจในช่วงของการรักษาโรคหมอก็มักจะเตือนนะครับว่าให้หยุดเหล้าซะเพื่อที่จะช่วยให้การรักษาโรคนั้นดีเร็วยิ่งขึ้นก็ยังมีคนที่ไม่เชื่อหมอสุดท้ายโรคก็รักษายากและก็ทำให้อายุสั้นลงไปด้วยนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของโรค sle กับ Transfer Factor นะครับผมได้ไปอ่านกระทู้ใน pantip ซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ผมอ่านแล้วผมมีความสนใจและก็อยากจะบอกเขาเหมือนกันซึ่งคอมเมนต์ที่เขามีต่อ Transfer Factor นั่นก็คือสินค้าหลอกลวงผมเป็นโรค sle ก่อนทานหลังทานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถือว่าเสียค่าโง่ไปถ้าเขามีเหตุผลนะครับผมก็อยากจะตอบและอธิบายให้เขาเข้าใจก่อนอื่นที่จะถามและก็ทำความเข้าใจนะครับก็อยากจะถามตัวเขาเองว่าเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่าโรค sle ที่ตัวเองเป็นตัวเขามีความเข้าใจแค่ไหนอย่างไรนะครับ การรักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่า sle นั้นจริงๆแล้วจะต้องอาศัยความเข้าใจเกี่ยวกับโรคที่ตัวเองเป็นนั้นอย่างถ่องแท้ก่อนที่จะหายารักษาเพราะถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่เข้าใจสาเหตุของโรคและก็การรักษามันก็ยากที่เราจะหายามารักษาได้ง่ายนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโรค sle กันก่อนนะครับ โรค sle เป็นโรคที่เกิดจากภูมิต้านทานของตัวเอง ซึ่งเกิดมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยภูมิต้านทานที่ทำให้เกิดโรคชนิดนี้เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแอนติบอดี ซึ่งปกติแล้วแอนติบอดีตัวนี้จะทำหน้าที่ดักจับสิ่งแปลกปลอมและก็เชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกาย แต่ถ้าคนเป็นโรคนี้ระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีนี้จะไม่สามารถแยกแยะออกระหว่างเซลล์ที่ติดเชื้อกับเซลล์ปกติของร่างกาย อันนี้จะแยกกันไม่ออกนะครับ เมื่อแยกไม่ออกก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการทำลายเนื้อเยื่อตัวเองทำให้เกิดเป็นโรค sle และโรคนี้ถ้าเกิดว่าเกิดพร้อมๆกันในหลายอวัยวะ โดยเฉพาะอวัยวะสำคัญสำคัญ เช่นที่สมองที่หัวใจที่ปอด ซึ่งก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตได้เช่นกันนะครับ อย่างกรณีของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งไทยนะครับ การรักษาโรค sle ที่ถูกต้องต้องเข้าใจนะครับว่าโรคนี้มีสาเหตุมาจากเลือด มันเกิดจากเลือดในตัวของผู้ป่วยเองนะครับ ซึ่งการรักษาโรคที่มีเชื้อโดยทั่วไปก็คือเมื่อเราทำลายเชื้อให้หมด โรคมันก็จะหาย แต่โรค sle นี้เป็นโรคที่เกิดจากเลือด เราจึงไม่สามารถที่จะทำลายเลือดของเราทิ้งได้ไปหมด ซึ่งนั่นก็จะไม่แตกต่างอะไรกับการฆ่าตัวตาย โรคนี้จะไม่มียารักษานะครับ ยาที่ผู้ป่วยได้รับจากหมอหรือว่าจากโรงพยาบาล ล้วนแล้วแต่เป็นยาที่ทำหน้าที่ในการกดภูมิคุ้มกัน เป็นการบรรเทาโรคเท่านั้นเอง ไม่ใช่การรักษา และเมื่อทานยากดภูมิคุ้มกันเข้าไป อาการของโรคนี้ก็จะดูบรรเทาขึ้น แล้วก็ดีขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าโรคนั้นจะหายไปนะครับ ทีนี้เรามารู้จักกับ Transfer Factor นะครับ เพราะความที่เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันไม่รู้จักเนื้อเยื่อของตัวเอง จึงทำให้เกิดเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง และทำให้โรคแพ้ภูมิตัวเองนั้นรักษาไม่หาย การรักษาโรคที่แน่นอนก็คือการปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน นั่นก็คือการที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันรู้จักเนื้อเยื่อของตัวเองนะครับ Transfer Factor คือข้อมูลของเชื้อโรคที่สามารถที่จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันแยกแยะออกได้ระหว่างเซลล์ที่ติดเชื้อกับเซลล์ปกติของร่างกายนะครับ โดยเมื่อคุณรับประทาน Transfer Factor เข้าไป มันก็จะไปรอรวมกับเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เกิดขึ้นมาใหม่กับผู้ที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ก็มักจะมาพร้อมกับโรคนะครับ คือมาพร้อมกับความไม่รู้นั่นเอง ดังนั้นเมื่อเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันได้รวมกับ Transfer Factor Transfer Factor ก็จะมอบข้อมูลในการทำงานที่ถูกต้อง ช่วยให้ภูมิคุ้มกันแยกแยะได้ออกระหว่างเซลล์ปกติกับเซลล์ติดเชื้อทำให้การทำลายหรือว่าการสู้กับโรคนั้นเป็นไปอย่างตรงเป้าไม่ได้ทำสเปะสปะ ซึ่งถ้าทำสเปะสปะนี่แหละครับ ก็คือสาเหตุของโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือว่าโรค sle นั่นเองนะครับ เมื่อคุณรับประทาน Transfer Factor เข้าสู่ร่างกายแล้ว Transfer Factor มันสามารถที่จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันของคุณไม่ทำลายตัวเองได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า Transfer Factor นั้นจะช่วยให้โรคนี้หายจากตัวของผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันที่เกิดใหม่ทุกครั้งก็จะมาพร้อมกับโรคนี้เช่นเคยนะครับ แต่ Transfer Factor นั้นจะทำให้โรคนี้ไม่เกิดและก็ไม่แสดงอาการออกมาเท่านั้น มันก็เหมือนกับการเลี้ยงเสือหรือว่าเลี้ยงจระเข้คือถ้ามันอิ่มมันก็จะไม่ออกล่า และก็เช่นเดียวกัน ถ้าเซลล์ภูมิคุ้มกันรู้จักว่าเนื้อเยื่อของตัวเองเป็นยังไง มันก็จะไม่ทำลาย และโรคนี้มันก็จะสงบลงนะครับ ปัจจัยอีกอย่างของการรักษาโรค SLE ที่มันยุ่งยาก นั่นก็คือการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยที่ปฏิบัติตัวแบบไม่เป็นมิตรต่อระบบภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเป็นการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ การขาดการพักผ่อน การรับประทานอาหารที่มีรสหวานมากเกินไป แล้วก็นิสัยเป็นคนชอบเครียด สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญในการบั่นทอนในการรักษาโรค SLE นะครับ คือถ้าเกิดว่าคนที่ดำเนินชีวิตแบบนี้เสี่ยงที่จะรักษายากนะครับ ถึงตอนนี้คุณคงตัดสินใจได้เองแล้วนะครับว่าคุณยังจะต้องอาศัยยาสเตียรอยด์หรือว่ายากดภูมิคุ้มกันในการรักษาโรคแพ้ภูมิตัวเองของคุณหรือเปล่า หรือว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ Transfer Factor สารปรับสมดุลภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติที่ไม่มีอันตรายนะครับ คุณผู้ฟังครับ คนที่ป่วยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองต้องรู้จักวิธีการอยู่กับโรคด้วยนะครับ คือรู้จักอยู่กันแบบเป็นมิตรอย่าใจร้อน หรือว่าอย่าไปหงุดหงิดกับโรค เพราะคุณคือคนพิเศษที่จะต้องมีต้นทุนของการดำเนินชีวิตที่มากกว่าคนปกติโดยทั่วไปนะครับ เอาละครับ นี่คือสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของโรค SLE และการรักษาอย่างถูกต้องนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ Transfer Factor คุณสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้ใต้คลิปนี้ หรือว่าคลิกซื้อได้ภายในเว็บไซต์นี้นะครับ มีทั้งแบบสั่งซื้อออนไลน์ แล้วก็แบบที่สั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีเงินใช้ สุขภาพดีกันตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ